คนที่มีบุญเก่าติดตัวมา จะมีสิ่งนี้ติดตัว 1. เหมือนมีคนคอยช่วยตลอด ไม่ว่าจะตกอยู่ในสถานการณ์แย่แค่ไหน จะมีเหตุให้รอดเสมอแบบไม่น่าเชื่อ 2. ใจอ่อนโยนกับคนง่าย แต่ไม่เคยเสียใจที่ได้ช่วย แม้ตัวเองไม่ได้มีมากก็ยังแบ่งให้ เพราะจิตคุณมีพลังเมตตาแรงมาก 3. คนดีจะเข้ามาหาเองโดยไม่ต้องวิ่งตาม คุณอาจไม่ชอบเข้าสังคม ไม่ค่อยพูด แต่แปลกที่คนดีๆ โอกาสดีๆ เข้ามาเองเรื่อยๆ 4. ไม่อวดไม่แข่ง แต่ชีวิตค่อยๆดีขึ้น ไม่ชอบโชว์ ไม่แข่งกับใคร แต่สิ่งดีๆ กลับมีเข้ามาเรื่อยๆ 5. ถึงจะผ่านเรื่องหนักมา แต่คุณฟื้นได้ไว เวลาคนอื่นจม คุณกลับตั้งหลักได้เร็ว เหมือนมีพลังบางอย่างดึงขึ้นจากหลุมมืด 6. มีลางดี ชอบเดินทางชีวิตด้วยสัญชาตญาณ คุณมักรู้สึกได้ก่อนว่าอะไรควรทำ อะไรไม่ควร 7. ยิ่งให้อภัย ชีวิตยิ่งเบา คุณไม่ชอบผูกใจเจ็บ เพราะรู้ว่ากรรมของใคร กรรมของมัน